ดีก่อนสวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดีนู่น สวัสดีนู่น สวัสดีครับ อ่าวันนี้ดูใบบุญทำหน้า วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้ใบบุญจะทำตอนนี้ใบบุญจะทำอะไร ใบบุญจะกินนมใช่ไหมอ๋อเราจะมาสาธิตการป้อนนมน้องใบบุญเนาะ นะไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไปโชว์สิ <laughs> โอเค น้องจะกินนมแล้วนะ แล้วก็ เมื่อกี้เราดูดเสลดไปแล้วนะ แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่า อาจจะแบบ น่ากลัวนิดนึง ก็เลยไม่ถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยป้อนนมโชว์แล้วกันเนาะอ่าใบบุญจะกินนมนะ อ่า อย่างแรกคุณแม่ล้างมือแล้วนะ คุณแม่ล้างมือแล้วนะ อ่า แล้วก็ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือ สลิง สลิง สลิงหนึ่งอัน สลิง อ่า แล้วก็ขวดนม ก็กินเหมือนเด็กทั่วไปเลย เพียงแต่ว่าเราต้องป้อน ใส่ให้น้องเท่านั้นเอง น้องก็กลืนได้นิดหน่อย แต่ก็แบบไม่ได้เยอะ อันนี้เราก็ป้อนน้ำไปก่อน ป้อนน้ำไปก่อนหนึ่งหลอด ป้อนน้ำไปอีก หนึ่งหลอด แล้วก็ อีกหนึ่งหลอด พอยัง เอาอีกไหม โอเค เอาอีก อ่ะ สามหลอด โอเค เราก็ป้อนน้ำไปก่อน แล้วไงต่อ น้องอย่าเอาโทรศัพท์บังหน้าหนู บังหน้าสิ เออ ให้เขาเห็นหน้าใบบุญสิ ใบบุญจะกินนมใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็น้องกินทั้งสายนะ น้องกลืนเองไม่ได้นะ ก็กินประมาณเนี้ย หกเจ็ดออนอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณเนี้ย กินนมผงธรรมดาเหมือนเด็กปกติเลย ก็จะมีแบบ อาหารเสริมบ้าง เบนดูล่าอะไรอย่างนี้ แล้วแต่ นี่ก็ใส่นมเจ็ดช้อนใช่ไหม ใส่นมกี่ช้อนใบบุญ ใส่นมกี่ช้อนครับ กี่ช้อน เจ็ดช้อนทำยังไง เจ็ดเจ็ดมีเลขอะไรมั่ง เจ็ดมีเลขอะไร เจ็ดมีเลขอะไรมั่ง เจ็ด เจ็ดมีเลขอะไรมั่ง เจ็ดมีเลขห้ากับเลขอะไร เจ็ดมีห้ากับสอง ไหนห้ากับสองทำไง ห้ากับสอง ห้ากับสอง โอเค ห้ากับสอง เป็นเท่าไหร่ เป็นเจ็ดใช่ไหม เจ็ดภาษาอังกฤษว่าอะไร เจ็ดภาษาอังกฤษว่าอะไร เซเว่น <laughs> มั่วเลย ใบบุญมั่วแหละ หลีแสงนะใบบุญ ก็ป้อนนมปกติเลย เดี๋ยวนะ เราต้องเขย่าให้นมมันละลายก่อนนะ ใช่ไหมคะ ขั้นตอนเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ใช่ไหม อ่า ขั้นตอนเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ยุ่งยากนะ ใบบุญกินนมเองไหมกินเองไหมดูดเองไหม เอาไหมดูดเองไหม ไม่อะ เอาป่ะดูดเองไหมแม่ได้ไม่ต้องป้อนไง เอาไหมเงี้ยไม่เอาหรอทำไมอะ อะไรวะ กินเองไงโตแล้ว อ่ะคุณแม่ก็ นี่นะ ดูดนมใช้สลิง ดูดจากขวดโอเค แล้วก็ใส่ไปที่สาย นี่นะสายน้องก็เล็กแค่นี้แหละโอ้ไม่โชว์เหรออายเหรอ ก็โชว์เขาไงอธิบายไงว่าใบบุญกินนมยังไงใช่ไหม ใช่ป่ะนี่ไงใบบุญกินทางนี้ใช่ไหม โอเคโอเคโอเค <laughs> นี่ไงป้อนนี่สายเบอร์เล็กสุดแล้วนะเนี่ยหาซื้อก็ยาก คุณหมอก็ไม่จ่ายให้แล้ว <laughs> ต้องซื้อเองนะซื้อทีหนึ่งก็ต้องสั่งเป็นร้อยเส้นน่ะ เสือเผื่อไว้ไงเพราะมันหาซื้อยากมันเบอร์เล็กสุดแล้ว เนี่ยแล้วก็ดันลงไป ดันลงไปมันก็ จะ เข้าทางจมูกหลอดอาหารแล้วก็ลงกระเพาะเลยใช่ไหมคะ ก็ลงกระเพาะน้องเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่เหรอคะทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใช่อะคะ ไม่ใช่เหรอคะใช่หน่อยนะ อ๋อโอเคโอเคโอเคเราไม่ดีเหรอ เราไม่ดีเหรอ เนี่ยก็ป้อนไปจนหมดขวด เราต้องถ่ายจนหมดเลยไหมใบบุญ ใบบุญ เราต้องสาธิตจนหมดขวดเลยไหมไม่อ่ะ เขินเหรอไม่ต้องเขินหรอกนะ โชว์หน้าเขาหน่อยสิโชว์หน้าให้พี่ๆเขาเห็นหน่อย โชว์หน้าให้พี่ๆเขาเห็นในกล้องหน่อยโชว์หน้าให้พี่ๆเขาเห็นในกล้องหน่อยทำหน้าหลอกเลยทำหน้าหลอกเลยว้าย <laughs> หลอกผีเลยหลอกผีเลยแว่ หลอกผีเลย แว่ว้าย <laughs> ทำหน้าหลอกเหรอ เนี่ยเราก็ต้องอ๋อโอเคโอเคโอเคไม่หลอกไม่หลอก เราก็ต้องป้อนทุก ก็แล้วแต่อาจจะแบบ แล้วมันก็จะกินมื้อแรกของวันก็คือตื่นมา ประมาณหกเจ็ดโมงเนี่ยมื้อแรก แล้วก็มื้อถัดไปก็เก้าโมง เก้าโมงเสร็จแล้วก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยง แล้วก็บ่ายสอง บ่ายสองแล้วก็ประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่ง นั่นแหละแล้วก็มาเนี้ย อันนี้คือมื้อเย็นมื้อสุดท้ายแล้ว มื้อก่อนนอนกินเสร็จแล้วก็ แป๊บหนึ่งแล้วก็จะนอนแล้ว เราไปกินอีกทีก็คือเช้าเลย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เอ้าไม่ใช่เหรอคะทำไมอะคะไม่ต้องเขินหรอกนะ <laughs> ทำเป็นเขินไปได้ ใบบุญเขินเหรอ เขินไหม ไม่เขินเหรอ เอ้า ไม่เขินเหรอ ไม่เขินแล้วทำไมต้องงี่เง่าด้วยล่ะ ก็โชว์เขาไงว่าบุญกินนมยังไงใช่ไหม บุญกินเองไหม ทำไมล่ะ มาแม่ป้อนใส่ปากเอาไหม เอาป่ะ ป้อนใส่ปากเอาไหม กินเหรอ จริงอ่ะ เนี่ยก็จะต้องป้อนอย่างเงี้ยเป็นรูทีน เป็นรูทีนทุกวัน ก็คือ กินอย่างอื่นได้ไหม ถ้าปั่นอะ แบบอาหารเสริมแบบอะไรอย่างเงี้ย มัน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 เอาใส่สายแล้วมันไม่ลงไง เพราะว่าสายมันเล็กมากเคยลองแล้ว แล้ว ใส่สลิงไปแล้วมันไม่ลงไง ก็คือต้องป้อนทางปากอย่างเดียว นี้ป้อนทางปาก ถ้าแบบ เยอะหลายๆคำอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ไม่กินเองแหละ เขาก็จะเหมือนกับแบบดื้อ ก็คือเหมือนกับแบบทำไมต้องกินอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องกลืนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบกลืนไม่ได้เยอะ ถ้าแบบคำสองคำ ได้นิดหน่อย น้ำผลไม้ใช่ไหมใบบุญชอบกินน้ำผลไม้ไหม กินนมเปรี้ยวไหม เอาไม่กินเหรอ อะไรวะ บุญบุญบุญ อะไรวะ ไหนพูดดิ อะไรวะ แล้วจะมาเขินทำไมเนี่ย รู้นะ รู้ใช่ไหม อ๋อ รู้ใช่ไหมว่าเขาถ่ายอยู่อ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมใบบุญรู้ใช่ไหม ไม่รู้ เอ๋ ทำเป็นเขิน รู้ไง รู้ว่าเขาตั้งกล้องถ่ายอยู่ก็จะเขินไง ใช่ไหม ปกติก็พูดมากไหมใบบุญอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เสียงอะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไร นี่ไง หันไปคุยกับพี่ๆเขาสิ ฮัลโหล พี่ๆสิ ฮัลโหล อ้าว อะไรล่ะ ทำเป็นเขินไปได้ ไม่ต้องเขินหรอก เขินทำไม เนี่ย คุณแม่ก็ต้องป้อนจนหมดอะ ป้อนอย่างเงี้ย ถามว่าคนอื่นป้อนได้ไหม คนอื่นก็ป้อนได้นะ พ่อก็ป้อนเป็น แล้วก็ ยายก็ป้อนได้ แต่ส่วนมากก็จะเป็นแม่นี่แหละ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่บุญ ใช่ไหม เราคู่หูกัน ไฮไฟว์ เย่ ชกมือ ชนมือ เย่ อ่า ไม่ต้องค่ะ ก็ถ่ายไว้ไง ถ่ายไว้ให้ใบบุญดูตอนโตใช่ไหม ตอนโตใบบุญก็มานั่งดูนะ ใช่ไหม ว่าแม่ทำให้ใบบุญยังไง ถูกไหม แล้วใบบุญก็ต้องไปทำให้แม่อย่างนี้นะ รู้ป่ะ เออ แต่แม่ไม่ใส่สายนะลูก <laughs> แม่เจ็บ โอเคไหม โอเคป่ะ โอเค ตอนแรก ตอนแรกก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้สลิงอย่างนี้หรอก ตอนแรกก็ใช้ ใช้สลิง สลิงอันใหญ่ อ่ะ สลิงแบบ เอ่อ แบบ เขาเรียกอะไร ห้าสิบซีซีอ่ะ อันใหญ่เลยอ่ะ แล้วก็เท เทนมใส่ไป แล้วก็ทำ ทำเป็นที่ตั้งแขวนไว้ ให้มันค่อยๆไหล ก็แบบประมาณแบบ โอ้โห ตอนเล็กๆให้อย่างนั้นอ่ะ ให้นมทีเป็นเกือบเป็นชั่วโมง เพราะกว่ามันจะไหลหมด ก็คือต้องค่อยๆให้เหมือนกับแบบเขาก็ยังเล็ก เราก็ยังไม่รู้วิธีเนาะ ก็คือ อยู่โรงพยาบาลหมอเขาจะมีเครื่องให้นมใช่ป่ะ เป็นเครื่องอ่ะ ใส่แบบใส่ในหลอดสลิงนี่แหละ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องเข้าไปแล้วมันก็จะค่อยๆดัน ค่อยๆดัน เครื่องฟีดนมอย่างนั้นอ่ะ นั่นแหละ อยู่โรงพยาบาลตอนเกิดก็ทำอย่างนั้น พอกลับมาบ้านเราก็หาวิธีว่าเราจะทำยังไงวะ ตอนแรกเราก็ถือ คือเมื่อยไง คือถือเมื่อย เราก็ต้องมาอะแดปไง แล้วก็ทำเป็นแบบเสาขึ้นมา แล้วก็เอา หนังกระติกห้อย แล้วก็เอาสลิงห้อย แล้วก็แขวน เออ เอาไว้บนหัว ตรงหัวเนี้ย แล้วไอ้นี่ก็นอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ค่อยๆไหล อันนั้นก็คือนานหน่อยเป็นชั่วโมง แต่ว่าเขายังเด็กก็คือมันก็ค่อยๆไหลก็ไม่เป็นไร อันนี้พอโตขึ้น ก็เลยเปลี่ยนวิธีไง พอแม่เริ่มแบบใจร้อน ก็คือแบบว่ามันนานไปแล้วอะ ก็คือเลยเปลี่ยนมาเป็นสลิงอันเล็กนี้ สิบซีซี สิบซีซี แล้วก็เนี่ย ดันเลย เขาก็โอเค ตอนแรกก็ค่อยๆ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับร่างกายเขาก็เริ่มปรับได้ เริ่มโตขึ้น ก็ไม่ ไม่ได้สำลัก ไม่เคยสำลักนะ ไม่เคยสำลักนม ไม่เคยอะไรก็ ค่อยๆดัน ดันได้ ก็ดันได้ปกติ ก็ ก็เร็วขึ้น ก็เร็วขึ้น ก็ประหยัดเวลาขึ้น ไม่เสียเวลาเหมือนตอนเด็กๆ จะซื้อเครื่องแบบโรงพยาบาลก็ไม่ไหวไง เป็นหมื่น ก็ไม่รู้ว่าแพงอะไร กับแค่แบบ เป็นตัวล็อกเข้าไปแล้วมันก็ มีตัวดันดันดันให้นมมันฟีดเข้าไปอย่างเงี้ย อัตโนมือเอาละกัน อัตโนมัติไม่ไหว <laughs> อุปกรณ์การแพทย์แพงเหลือเกิน สลิงนี่ต้องซื้อแบบยกกล่องอ่ะร้อยอัน ที่เบิกหมอได้ทุกวันนี้ก็คือ สาย suction อ่ะ นี่โชว์เลย สาย suction แบบนี้เบอร์หก ซึ่งก็เบอร์เล็กสุดอีกนะ น่าจะเล็กสุดนะ ซึ่งก็หายากด้วย ก็คือสี่เดือนห้าเดือนไปหาหมอเนี่ย เบิกได้แค่ห่อเดียว ก็คือร้อยเส้น ซึ่งมันไม่พออยู่แล้ว นี่ขนาดว่าแม่ใช้อย่างประหยัดเลยนะ วันละสองเส้นก็คือตื่นเช้าตื่นมาเนี่ยดูดแล้วหนึ่งเส้น ระหว่างวันก็คือไม่ใช้ พยายามไม่ใช้ ใช้ลูกยาง ใช้ลูกยางเอาหยอดน้ำเกลือแล้วก็เอาลูกยางดูด แต่ถ้าเกิดมันมีแบบเสลดเยอะหรือเสลดตันจริงๆก็คือต้องต้องใช้ suction ดูด แล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนเมื่อกี้ก็เพิ่งดูดไปก็คือพยายามใช้แค่สองเส้น แล้วก็ต้องซื้อเพิ่มไง ซึ่งมันก็ ก็แพงอะตกเส้นหนึ่งเกือบ สี่ห้าบาท ห่อหนึ่งก็ ก็คือร้อยเส้นน่ะ ก็คือนั่นแหละก็ต้องมีมี spare ไว้ มีสำรองไว้ ทุกอย่างของใบบุญต้องมีสำรอง สายฟีดนม ก๊อตเทป สร้อย suction ทุกอย่างอะของใบบุญต้องมีสองขึ้นตลอดทุกอย่าง ไม่มีแบบว่าไม่มีไม่ไม่ spare ไม่ได้ อย่างสร้อยอย่างเงี้ยสร้อยคอที่อ๋อโอเคไม่ได้ว่าอะไร ก็คือต้องมี spare ไว้ขอหมอมาอันนึง บอกว่าขอเป็น spare ไว้ เพราะว่ามันขาด มันโดนน้ำอะอาบน้ำโดนน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ย มันขาดอยู่แล้ว ก็ต้องเปลี่ยนก็คือต้องร้อยเชือกแล้ว spare ไว้ คือต้องมีสองทุกอย่างของใบบุญ ไม่มีไม่ spare ไม่ได้ ก็คือต้องที่เบิกหมอได้คือ suction หนึ่งห่อ แล้วก็น้ำเกลือ normal saline อ่ะน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผลใช้หยอดคอหยอดล้างตาอะไรอย่างเงี้ย หมอก็จะให้มาประมาณห้าหกขวดแบบเนี้ย ขวดสองร้อยซีซีอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ที่เบิกหมอได้ ผ้าก๊อซทำแผลอะไรทุกอย่างซื้อหมด เพราะว่าเราก็เข้าใจหมอว่าคือไม่ได้มีคนไข้เราคนเดียวคนอื่นเขาก็เบิกเหมือนเรานั่นแหละ คนอื่นเขาก็อาจจะเป็นเยอะเหมือนเรา แล้วก็อาจจะแบบ มีน้อยกว่าเรา อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจ แต่บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะบางทีแบบของมันขาดตลาดหาซื้อไม่ได้นี่เราก็เป็นปัญหาเราแล้ว เราก็ต้องสืบเสาะหาว่า คือคือต้องไม่ขาดอะยังไงก็ต้องมี spare ไว้ก่อนอะใช่ปะอ่านี้หมดแล้ว แม่ป้อนหมดแล้ว ใช่ไหมครับดูตรงนี้หมดแล้วนะ เกลี้ยงแล้วอ่านี้เราก็จะล้างสาย ล้างล้างไอ้นี่ก่อนเขาเรียกอะไรสลิงอ่าล้างสลิงก่อนนะ ล้างสลิงก่อน แล้วก็เราก็จะล้างสายนี่ด้วยการเติมน้ำเข้าไป ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าอ้าวขอโทษขอโทษ sorry sorry แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าวิธีที่แม่ทำอยู่มันถูกหลักหมอหรือเปล่าแต่คือเนี่ยก็ทำมาอย่างเงี้ยทำเท่าที่ทำได้เท่าที่คิดได้อะก็คือเราก็เอาน้ำล้างสายเพื่อไม่ให้นมมันเกาะใช่ไหมนี่เราก็ไล่ลม ก็ดันเข้าไปให้น้ำมันลงไปแล้วก็ หักสายนิดนึงไล่ลม อันนี้จุกมันหลุดแล้วจุกมันขาดมันเปราะบางมากดูดิ จุกมันแค่เนี้ย แค่เนี้ย เนี่ย อะค่ะไม่ได้ว่าอะไรค่ะ อ่า แล้วก็เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก็เก็บสายไม่ให้มันเกะกะเนาะ เพราะสายน้องมันยาวอ่ะ ก็ จักรจีเหรอคะ โอเคค่ะกิ๊ก อ่าทีนี้ก็เป็นหน้าที่เขาเขาต้องทำอะไรคะ น้องต้องมาทำอะไรคะอ๋อต้องมานั่งเลอใช่ไหมคะโอเค นั่งเลอใช่ไหม อ่าต้องมานั่งเลอกับแม่ใช่ไหมอ่ะขยับให้นะ นั่งเลอใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวก็จะเลอใช่ไหมเดี๋ยวใบบุญจะเลอใช่ไหม อ๋อเลอแล้วโอเค ได้ยินไหมอันนี้ใบบุญเลอแล้วนะ เลออีกรอบไหมกี่รอบคะวันนี้เอากี่รอบ เอาสองเหรอก็ต้องอีกรอบนึงนะ ต้องให้เขาลุกขึ้นมาเลอก่อนแบบไม่ใช่แบบนอนแล้วก็ มันก็จะไม่ย่อยแต่เขาก็จะ คือ ดูดเสลดเยอะๆอ่ะมันก็จะทำให้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกรดไหลย้อนอ่ะ คือเดือนนึงเนี่ยหรือแบบแล้วแต่อ่ะเขาก็จะมีอาการแบบบางทีเหมือนกับ กินนมไปแล้วพอตอนกลางคืนเนี่ยมันเหมือนกับนมมันไม่ย่อย ก็คือนานๆเป็นทีไม่ได้เป็นบ่อยก็คือเหมือนนมไม่ย่อยก็คือเขาจะ อาเจียนออกมา เพราะว่ามันมันก็เป็นผลกระทบจากการที่มันดูดเสลดเยอะๆด้วยอ่ะ เออเขาก็จะเหมือนกับแบบเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยนมไม่ย่อยเขาก็จะอ้วก อาเจียนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็คือชินแล้วก็คือแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็นานๆครั้งก็คือเราก็พยายามให้เขาเลอเองพยายามให้เขาแบบ ย่อยเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้กินนมเสร็จก็จะแบบไม่ให้เล่นอะไรที่มันแบบโลดโผนอ่ะก็คือให้เลอ นั่งเลอแป๊บนึง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่เหรอคะทำไมล่ะแล้วเลอเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อนะ เรากินนมเสร็จเราต้องทำอะไรนะก่อนนอนอ่ะ หืม เราต้องทำอะไร เนี่ยเราต้องทำอะไรนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เป็นไรเนี่ย ถ้าเป็นเขินน่ะก็แค่ถ่ายเองเนี่ย พอรู้ว่าแบบตั้งกล้องถ่ายก็คือจะอารมณ์ประมาณนี้แหละ ไม่อยากให้ถ่ายใช่ป่ะเขินเหรอ <laughs> มียิ้มมุมปากนิดนึงใช่ไหม เดี๋ยวเรากินนมเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรนะเราต้องไปไปทำอะไรนะ ต้องทำอะไรนะอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไร <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เอ้า ก็ต้องไปแปรงฟันใช่ไหมก็จะต้องแปรงฟันเช้าเย็น แปรงฟันเพื่อไม่ให้ฟันผุ ใช่ไหมคะ เพราะว่าคงไม่กล้าไม่คงไม่มีหมอฟันกล้าทำอ่ะ น่าจะ ยังไม่เคยพาไปหาเหมือนกัน แต่ก็ไม่น่า แต่ถ้าเกิดต้องหาก็คงต้องพาไปหาหมอฟันที่เป็นแบบ หมอเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่คงยากมากอ่ะ เพราะท่าทางจะอาละวาดน่าดูเนาะ โอเค วันนี้ก็จบคลิปอย่างไหนเอากล้องเอาโทรอ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่ว่าเลย จบคลิปแล้ววันนี้เป็นการสาธิตการ ป้อนนมเด็กใช่ไหมใช่ไหม อ้าวไม่ให้ความร่วมมือเลย ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยอะ <laughs> โอเค bye bye พี่ก่อนเร็ว อ่าใบบุญไปแล้วนะ bye bye จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ อืมสลังเฮโยดิสลังเฮโยให้ดู โอ้ mini heart ด้วย mini heart อ๋ออย่างนี้เหรอ I love you ทำไงนะ I love you อ่ะ I love you I love you I love you สามนิ้วงี้ นี่ไง I love you อย่างนี้นะคะ อืมบ๊ายบายกากาก่อน อืม เจอกันใหม่นะครับ บอกดิ พูดด้วย เจอกัน เจอกันใหม่ นะครับ อืมบ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ <laughs>